สัพเพสัตตาลัทธาสัมปติโต มาวิคัจฉันตุ สัพเพปานาลัทธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพภูตาลัทธาสัมปติโต มาวิคัจฉันตุ สัพเพปุคลาลัทธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพอัตตภาวปริยาปนาลัทธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพอิทิโยลัทธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพปุริสาลัทธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพอริยาลัทธาสัมปติโต มาวิคัจฉันตุ สัพเพอนาริยา ลัทธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพเทวาลัทธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพมนุสสาลัทธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพวินิปาติกาลัทธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ